ก็หมุนฝาที่เติมน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่ตัวนี้นะครับผม เติมน้ำมันเข้าไปครับ บีบเติมใส่เข้าไปเลย ก็กะดูนะครับว่าอย่าให้มันล้นนะครับผมก็นี่เป็นการเติมครั้งแรกนะครับไม่แน่ใจว่ามันเติมได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะเอาสักนิดๆหน่อยลองดูก่อนนะครับผมอ่าประมาณนี้ก่อนเนาะคร่าวๆเนาะนี่ครับที่ฝากระปุกน้ำมันเขาจะมีใสๆแบบนี้สามารถมองเห็นได้นะครับผมก็ปิดฝาไว้ครับผม อย่างที่บอกครับเขาจะมีฝาใสๆให้เราสามารถเอียงดูได้ครับแล้วก็เอียงดูได้เลย เช็คดูว่ามีน้ำมันอยู่ในถังไหมนะครับน้ำมันเลี้ยงโซ่นะทีนี้มาเทสดูนะครับว่าน้ำมันเขาออกมาเลี้ยงโซ่ได้ดีไหมยังไงนะครับผมอ่าลองดู อาจจะต้องรอสักครู่หนึ่งครับให้น้ำมันเขา ไหลเข้ามาในบาร์ก่อนเนาะ นี่ครับ นี่ สังเกตครับนี่ สังเกตที่น้ำมันนะผม นี่ครับ นี่น้ำมัน นี่ น้ำมันที่ออกมาเลี้ยงโซ่นะครับแล้วโซ่มัน สะบัดน้ำมันออกมาเนี่ยผม ก็ถือว่าระบบน้ำมันออกมาเลี้ยงโซ่ได้จริงนะครับผมแต่ก็เท่าที่ดูครับเติมไปถือว่าไม่เยอะมากครับก็เต็มแล้วเวลาเราใช้งานเราก็เอียงเช็คดูครับผมว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่ยังมีอยู่ในระบบหรือไม่นะครับดูจากฝาที่ใส่เขานะครับลองเทสน้ำมันดูอีกรอบหนึ่งครับผม นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับรอยน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับถือว่าโอเคครับแสดงว่าระบบน้ำมันเลี้ยงโซ่เขาใช้งานได้จริงครับผม